เสริมอาหาร Lediny ตัวนี้เลยค่ะ ที่ลดเริ่มมาเป็นกล่องที่ 2 แล้วนะคะ ทานง่ายมากๆเลยแค่วันละ1แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ ก่อนนอนหรือว่าตอนตื่นนอนเท่านั้นเอง บอกเลยว่าที่ลดเลือก Lediny นะคะ เพราะว่าเขาตอบโจทย์ทุกปัญหาผู้หญิงเรานะคะ ไม่พอสารสกัดของเขาก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ อาทิเช่น สารสกัดจากหญ้าหางม้าและเบต้ากลูแคนค่ะ บอกเลยว่าเป็นสารสกัดที่พรีเมียมมากๆ บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะมากสำหรับสาวๆทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นวัยแรกสาวนะคะ วัยกำลังแตกสาวหรือว่าค่อนข้างที่จะแบบเริ่มจะวัยทองแล้วอะไรเงี้ยควรที่จะทานนะคะ เพราะว่าเขาช่วยปรับสมดุลเพศหญิงอย่างเรามากๆเลย ทุกๆปัญหาเลยไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของอกหย่อนคล้อยนะคะ อกไม่เต่งตึงไม่กระชับนะคะ ปัญหาเรื่องช่องคลอดนะคะดำคล้ำแล้วก็แบบช่องคลอดหลวมอะไรแบบนี้หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของกลิ่นไม่พึงประสงค์ตกขาวอะไรแบบนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากจริงๆ ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ให้ดูขาวใสมีออร่าด้วย ครบตอบโจทย์มากสำหรับทุกปัญหาผู้หญิงอย่างเราเลยนะคะ